เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหยังเด็กตกใจเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยเอ้
เยี่ยเก้มันโง่ไอ้สัส
ย เชื่อ
ถ่ายถ่ายส่งทีมได้นะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเอาไปอีกอันเอาไปอีกอัน
เฮ้ย กูว่ามันกวนตีนเกสเชื่อมันกวนตีนเว้ยไอ้เชื่อมันกวนตีน
เอาของมัน
โอมอัดคลิปไว้โออัดคลิปไว้
กูว่าไม่ กู ใส่เสียงเอฟเฟกต์พอไม่ใส่เสียงดนตรีนะ
ไม่ต้องใส่ใส่เอาไหมเปิดเฉยๆเนี่ยเปิดสปินลัดเลยก็ได้เหี้ย
มึงมันต้องเปิดทีละใบดิวะ
แค่มันก็ต้องทีละใบอยู่แล้วปะวะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียงวะ
เปิดเสียงก่อน
แล้วไม่เห็นมีเสียงไข่เลย
ไอ้เหี้ยใครเขาเปิดไข่ตอนตีสามไอ้เหี้ย
เออพ่อมึงอะว่างมั้งไอ้เหี้ย
เออเหี้ยทำตัวเหมือนว่างงานล้นมือ
เกตว่ามาไหมปั้นว่ามาไหม
ผมว่ามาว่ะเฮ้ย
ไม่
อาจจะว่ะผมว่ามันอาจจะปรับเด็ดโอ้โหเอาปีกเหล็กไปก่อนเลยกัน
โอ้โอ้ โอ้โอ้มาปะล่ะ
แบ็คแมนซอน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหยังเด็กตกใจเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยเอ้
เยี่ยเก้มันโง่ไอ้สัส
ย เชื่อโคตรอยากได้อ่ะได้อีกอันนึงก็ดีนะกูว่า
ถ่ายถ่ายส่งทีมได้นะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเอาไปอีกอันเอาไปอีกอัน
เฮ้ย กูว่ามันกวนตีนเกสเชื่อมันกวนตีนเว้ยไอ้เชื่อมันกวนตีน
ได้มาตอนนี้มันยังขายออกเอาไว้แต่ขายแดกอย่างเงี้ยขายคือถ้าได้มาจริงอะ
สามร้อยได้มั้งกูว่าสามร้อยสี่ร้อยนั่นแหละ
กูขายไม่ได้เลย ฮะ แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ โอ้โหใช้คำว่าแพง นี่เราแบบ
เนี่ยเอาตังค์ไปกินชาบูเลยสัตว์
ตีสามสามสิบสี่เนี่ยคือมันต้องเป็นเวลาที่เราต้องสมควรไปนอนกันปะเกตปั้นอะไร
ไอ้เชี่ยมันควรนอนตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วสัตว์ประมูลเสร็จมันก็ควรจะหมดพลังงานแล้วไปหานอนได้แล้วมึงอะ กูก็เพิ่งปิดร้านตอนเที่ยงคืนกูก็ควรจะนอนแล้วไอ้เหี้ย
ให้เดาอะให้เดาคนละอย่างว่าจะออกอะไรอะกูว่าออกเสื้อกูว่าออกเสื้อ
ออกว่ะ กูว่าออกกากเหนียวเลยอะคือตอนเนี้ยใจมันฟูเว้ยแต่ถึงไม่ออกกู
แล้วเกตอะ
กูก็ไม่ซื้อเพิ่มแล้วอะ
เอ่อ ผม
ผมเออโหผมออกง่ายสุดเลย ไอ้ซัด มันอาจจะแบบหลอกเราแล้วไปออกมาสิบใบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนกูเปิดได้กูว่าติดใบท้ายนะ เลขหลักเดียวแล้วอะ
โอ้โหมันก็มันก็ไม่มีอะไรเลยนะแบบ
อย่างน้อยเราฝันร้ายนะเว้ยเราเปิดไม่ได้แต่แดนอารอนน่าจะฝันดีแล้วไอ้เฮีย
เออไอ้เหี้ยอยู่ดีมีลูกค้าบอกว่าเออมีลูกค้าเฉย
เฮียร้อยวันพันปีอู่มาแล้วเหมียวเงาไอ้สัส
เอ้ยเหมียวเงา โอ้คนละเหมียว แม่งเอ้ยกูขอเหอะ
ใส่โชว์ใส่โชว์ดิโอใส่เหมียวเหงาโชว์ดิเรียกเรียกเหมียวจริงมาดิ
มันทุเรศอ่ะเพื่อนเหนียวเงาอ่ะ
มึงใส่ใส่ เฮ้ยเท่สัสโคตรเท่ไม่มีใครไปรับโคนบ้างวะ
เออเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยรองเท้ามา
โอ้โหรองเท้า
เฮียอยู่นี่วะ
สภาพได้รองเท้าเฉย
ของโอ้โหดูชื่อชื่อขึ้นด้วยนะครับน้องๆ
โอ้โห item คู่บุญ
โอ้โหเฮียของแรของแร
item คู่บุญ
ไอ้เหี้ย
item คู่บุญ กูขอร้องคือว่ะ
เฮีย
สรุปเดาผิดหมดเลย
คือของที่เดายังไม่ออกใช่ไหมของแต่ละคนอ่ะ
ใช่เกตเดาว่าผมมึงเดาว่ากากเหมียวกูเดาว่าเสื้อ
ที่เสื้อมันออกยากไอโอ เสื้อมันออกยาก
เสื้อ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
โอ้ยเฮียกูเปิดมาเสื้อกูออกสองตัวเองไอ้สัตว์เปิดตั้งเป็นพันเลยนะ อย่างอื่นมันออกเยอะนะ
คือออกมาแล้วอะก็ถามเกตละกันว่าเอาไปทำอะไรได้อะสภาพใส่ก็ไม่ใส่โอ้โห
เครียด คิด โอ้ฝันดีครับน้อง
มันบอกว่าไปนอนได้แล้วพวกมึงอะ พวกมึงสามตัวหรออย่างงี้
เฮียถ้า กูกูนี่ยังเป็นแบบประหลาดประหลาดเดิมอะเข้าเกมตอนสี่ทีไรแม่งเสียเงินทุกทีเลยสัตว์ทีหลังแม่งอย่าหาทำนะ
เอออย่าให้เข้าดีกว่า
ห่วย เอออย่าเข้าดีกว่าดึกๆแม่งอารมณ์ชั่ววูบไปสัตว์
แม่ง
รู้ก็รู้ว่าเกลือแต่จะจะหาเรื่องทำอะ หาเรื่อง
โอ้
อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยสัตว์
มัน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 ไม่เลิกพันโซ่สักทีวะเนาะมันแบบมาไม่พันโซ่ได้ไหมวะ
แต่ก่อนกูเปิดไข่แต่ละชิ้นอะไข่มันแพงอะกูเปิดแล้วกูปิดหน้าจอแล้วกูเปิดแล้วกูปิดหน้าจอเลยเลยเว้ย
นี่ โอ้โห
หัวเทมคู่ในโอไอ้สัส
โอ้โห เกตเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ใส่ใส่ไปชดมันเดียวหลังเตาอะใส่อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย โอ้ยเฮ้ยดูทัดดูทัด เท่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 
เทก็เฮียแล้วกูว่ามึงมั่วแล้ว
มันเป็นไอ้นี่มันไอ้ไอ้อะไรนะชิเกียะ ราชสีห์ทองคำอะ ของวันพีซอะ
โอ้โห
ที่ไอ้ไอ้ที่บังคับเรือมันลอยติดหัว
อ๋อ
ใช่ใช่ ทำมาจากวันพีซอู้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยจะจะวุ้ยทำไมวะ
มันมีทรงปะมันมีทรงปะอย่างเงี้ยเกตว่ามันมีทรงปะ
ส่งส่งเจ๊งเหรอ
ทรง
ส่งเจ๊งกับ
ทรง
ฝันดี
ทรงอะทรงหืม
อู้ เหอ
ไอเทมคู่บุญไม่มีไม่ได้เลยนะเปิดแต่ละครั้งถ้าไม่ออกในแปลก
เชี่ย เฮ้ยโอกูจำได้แล้วกูมีเคสเดี๋ยวเพิ่งเปิด มึงต้องไปเปิดกากเหมียวใส่ก่อนมึงมึงต้องไปเปิดกากเหมียวใส่ก่อนโอ
อะไรอะ
กากกากเหมียววันอ่ะใช่กูเปิดใส่แล้วกูก็ได้ถาวร
เนี่ยแม่งเคสมึงเนี่ยมันจะใช้ได้เหรอวะ
เออ มันคือถาวรไหมมึงคิดมึงต้องคิดว่ามันคือถาวรไอ้เหี้ยเนี่ย
โอเคมันคือถาวรมันคือถาวร
ใช่ ไอ้เหี้ยออกจริงนี่คือกูแม่งไปเปิดสำนักแหละ
เออไปเปิดสำนักอาจารย์ปั้น
เออเหี้ยเฮ้ย เหี้ยมันออก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยมันให้หัวใจเราอะ
หัวใจ คือถ้าออกอะชื่อ
โอ้มันให้เวลาเราอะ
ชื่อน่าจะต้องขึ้นเลยปะ
ไม่ไม่ไม่ดีเลยดีเลยเอ้ยแต่คนไม่เปิดน่าจะขึ้นก่อนวะ
แม่งเอ้ยแม่งมีคนตกปลาไม่เข้าใจว่ามันตกกันทำไมวะทุกวันเนี้ย
นี่มันจะขายได้อยู่เหรอวะ บ้างแหละไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนนี้ตกปลานี่คือแบบเนาะขายได้ตัวหนึ่งนี่ก็ดีใจแล้วพอไปตกปลาได้ปลาครับ
ตกตกฉลามได้มึงลองดูดิไอ้เหี้ยรู้ลิมิตไอ้สัตว์ก่อนมันเปลี่ยนเป็นฉลามทองอ่ะ ก่อนมันเปลี่ยนเอาอัปเดตเอาวานเข้ามา ตกฉลามได้ตัวหนึ่งก็แบบฟินไล่เหี้ยแลกปากฉลามได้
คือแบบ จริงๆไม่ต้องกากเหมียวก็ได้คือออกสามหลังเนี้ยก็ว้าวแล้วป่ะเนาะ
ไม่ไม่ไม่เอาตอนนี้เอาตอนนี้เอาของที่คิดคิดกันอยู่ออกก่อนขั้นแรกอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวผิด
กางเกง
โอ้โหซ้ำว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เกตเกตเอาอะไรไว้นะกางเกงเหรอ
ไม่ใช่เกสเอาผม
ผม
โอ้
กูเอาเสื้อ
ก็ผิดกันหมดเลย
ไม่ได้หรอก ผมผมว่ากางเกงซ้ำใช่ไหมไม่น่าออกสักคนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเหี้ยอุ้ยทำไมวะ
บอกบอกให้มันเลิกพันโซ่ก่อน
เหี้ย
เออ
โอ้ย
ยี่สิบใบวะ
ร้อนแล้ว
มึงว่าไงวะยี่สิบใบมึงว่าไงวะ
ไม่แน่ของกูออกสิบใบสุดท้ายไอ้เหี้ย หรือไอ้เหี้ยเริ่มเครียดแล้วแต่
จะถามว่าคุ้มไหมมันออกมาสองชิ้นแล้วเพื่อนอ่ะอ่ะเอะคน
อู้มาแล้วของจริงมา
คนละเหมียว
เดี๋ยวเงามา
เฮ้ยมันแบบมันจะมีสักวันที่เด้งต่อหน้า
อุ้ย
มันจะมีสักวันที่เด้งต่อหน้ากูไหมอ่ะ กูแบบอยากรู้ว่าโอ้โหแม่ง rate drop มึงสุดเกินกูว่านะ
มึงก็รู้ตัวมึงอยู่โอมึงไม่ต้องถามหรอกไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงแม่งเปิดเกลือทุกอย่างอ่ะ
ขอ ขออะไรก็ได้สามหลังนะดาบกูก็เอากูจะไปฟันมึง
ไอ้เหี้ยมึง โอ้
เก้าใบสุดท้าย
ย
เกตว่าไงเกต
เอ้ยใบที่เจ็ดอะดวงดีเจ็ดไปหกอะเจ็ดไปหก
ไม่ออก
เกตอย่างเงียบเกตอย่างเงียบ
อะคือ
ไม่ออก ไม่ออก
เจ็ดเนี่ยแหละใบนี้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 ทุกคน
มาเหมียวเหมียว
โอ้โหสุดยอด ออกเหอะเหี้ย
ทุกคน
สักอย่างสักสักอย่างในสามอย่างอะออกเหอะที่ที่ลุ้นๆกันไว้น่ะ
โอ้ เออไปเลยละกันหลังเต่า
คือถ้ากูลุ้นหลังเต่าไว้นี่คือกูทายถูกนานแล้วนั่นน่ะ
นี่กูแจกคนทั้งเซิร์ชไปแล้วกูบอกเลย
อุ้ยออกมาสุดท้าย
แม่งทำไมเป็นอย่างนี้กูขอคือ เหลือใบสุดท้ายแล้วนะ
เฮีย
เพื่อน เรามีความหวังไหมวะเรามีแบบเรามีหวังสักนิดได้ปะ
เฮีย
เราพอจะมีหวังวะ
พับจอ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 
พับจอเลยเหรอ
เออพับจอดิไอ้เหี้ยไปสุดท้ายสัตว์ เฮ้ยถ้าออกมาได้พีคเลยนะ
ยากอยู่นะ
พับไปแล้ว
ไอ้นี่กูกูได้กินว่ะ กูได้กินของมันโซ่ว่ะ
เฮ้ยบ้าเปล่า
เอาจริง
เอาเลยปะเปิดเลยปะ
เอาเลยเอาเลย
เออ
โอ้โหแตกสลายหัวใจผมแตกสลายครับบุ้ง
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม
พอเหอะโอ้ย มึงลบเกมนี้ทิ้งไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์
ยังทน
มึงลบเกมนี้ทิ้งเดี๋ยวนี้
กูลบกูกูลบเก็บ กูไม่เล่นแบบแล้ว
ไอ้เหี้ย
โหไม่มันออกยากเกินเนาะมันออกยากเกิน
ไอ้ยมึงว่ามันมันยังมีคน พี วี พี อยู่วะตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วไม่มียังไงก็ไม่มีล้าน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ยเข้าไปโอ้เข้าไปไอ้โอ้เข้าไป
คือบอลเปล่าวะนะ
ไอ้อ้วนเลยสัตว์กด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 
ไม่ใช่
ไอ้
อ๋อ ไอตัว
ไอ้
ไอ้อ้วน
นี้
เหี้ยตัว
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โอมถอดของโอมถอดของ เฮียคอนเทนต์เลยโอถ่ายเวลาด้วยถ่ายเวลาด้วยถ้ามันเล่นนะ
ไอ้อ้วนไอ้เหี้ยอ้วน
ดูดูของมันดูของมันดูของมัน ไอ้เฮียมันไม่นอนอ่ะมันไม่ไม่ปิดคอมอ่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรอ่ะไอ้ป้าน อะไรอ่ะว่าไม่นอนก็เฮียมันหลับไปแล้วกูว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเอ้ยเราแม่งหาอะไรทำหาทำกันนะกูว่า เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยมึงเอ้ยก่อนก่อนนอนมึงโข่งละบอกรักคนในเซิร์ฟหน่อยผมรักทุกคนครับเออผมบอกรักหน่อยไอ้เหี้ย
ผมรักทุกคนนะครับอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยทัวร์นาเมนต์ไอ้สัส
อีกสักใบอีกสักใบเผื่อมันมีความหวังแบบ
เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้ซื้ออะไรอีกอะ โอ้โฮ
ปะ
อ๋อ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอเค
แล้วอะไรนะบอกว่าอะไรนะผมรักทุกคนครับ
เออผมรักทุกคนครับ มึงว่ามึงว่าจะมีคนส่องโปรไฟล์มึงปะ
รอดูก่อนตอนนี้คือคนส่องล่าสุดชื่อ
มึงมึงน่าจะดังขนาดที่ไม่ต้องมีคนส่องแล้วมั้งดูนะ
ดูนะอันนี้คือส่องหนึ่งคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโค้งก่อนผมรักทุกคนนะครับ
เออเออเออ ผมรักทุกคน
ผมรัก
เหมือนมึงหลอนอะหลอนจัดอะ
ทุก ผมรักทุกคนนะครับ
เอาสามสิบวิ สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าแปดเจ็ดจัดไป
โอ้ไม่น่าวิแล้วงั้นน่ะ
ไม่มีโอ้โหแม่งน้อยก็หมดไปแล้วกูว่า
เฮีย มันไม่โนแค่มันไม่ส่องอะมึงมึงดังอยู่แล้วไงข้างหน้าจะเลิกเล่นกันหมดแล้ว zone4 อะ
ผมรักทุกคนนะครับ
<laughs> เหี้ยวะ
มึงว่ามึงว่าหลอนปะอะมึงว่า
รักทุกคน
ไอ้หลอนดิ
หลอนปะไอ้เหี้ยว่าใครมันจะหลอนปะเดี๋ยวมึงรอดูนะสมมติถ้ากูออฟไปนะเดี๋ยวจะมีคนแบบซิปมาไว้นะ
หลอนดิแบบ
หลอนอะไรพี่
พี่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 หนักพี่หนักละ
พี่หนักแล้วไปนอนนะพี่หนักแล้วนะ
ครับ ไอ้เหี้ยแต่ละคนชื่อไม่คุ้นเลยอะ
ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ยเซ็ตทอง
โอ้
โอ้โฮ
โห
ชื่อไม่คุ้นเลยจริงๆ
โลวันด้วย
ไม่คุ้นเลยชื่อ
เหมือน โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหวีหก
โอ้โห
โอ้โห
แบบ
ท็อปด้วย
โอ้โหท็อปไหนไหนท็อปมึงว่าโอ้ยสัตว์ไหนครับ
ท็อปบางส่วนท็อปบางชิ้น
มึงดูมึงมึง
ท็อปบางชิ้น
ไอ้ท็อปก็เหี้ยอะไรสัตว์
ท็อปบางชิ้น
กูมึงโอยเหี้ยคนมัวโคตรอวย
มึงบูลลี่หรอมึงบูลลี่หรอ
มึงไม่อวยอ่ะเฮ้ยกูมีคนส่องโปรแล้วมีคนขยับเมื่อกี้เขาอาจจะส่อง
เขาบอกว่าไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้โอได้คน
<chuckles>
ไล่
สนใจไว้สัตว์
ไล่เคียนี่ไปนอนได้แล้วก็อย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โห มึงดูดิดูตังกูดิอนาถปะตังเหลืออยู่สี่
โอ้
สี่หมื่น
ไปเซิร์ฟอื่นเปล่า
เออไปดูเซิร์ฟอื่นดิอุ้ยพันเก้าเอ้ยเดี๋ยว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 คนนี้ประมูลได้ปะ
ไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยพันเก้าเลยเหรอแพงว่ะ
เซิร์ฟอื่นไปไหน
ยังยังมีราคายังมีราคา
คนที่ประมูลได้อะไร ของยังอยู่ใน ตัวอยู่เลย
เอาเลยที่ป่ายละ
วีสองเหรอ
ยังไม่เอา <chuckles>
โอ้โหไหนขอดูดิ
โอ้โหล้างเอ้ยมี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 ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยกิลด์ด้วยนะ
ผสม
เฮ้ยใครอยู่ในกิลด์กูหรอหนูเอแน่เลย
ประเด็นหนูเอเหรอ หนูเอเปล่า?
เฮ้ยแม่งหลับ
อ๋อ
ยืนไว้ตั้งแต่สตรีม
กันหมดแล้วเนี่ยกูว่า
ไอ้เหี้ยอ๋อ
<chuckles> ยืนตั้งแต่สตรีมอะ เอาดิ
เอ้ยทักทายทักทายทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทาย
หลับอ่ะ
พิมพ์พิมพ์ทักทายมีใครอยู่เปล่า
ไม่อยู่ เชื่อดิไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมว่ามันต้องมีสักคนที่ยังเหมือนเราอ่ะคือแบบฟุ้งซ่านอยู่ใจฟุ้งซ่านอ่ะ
ลองดิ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 
นั่นก็สองตัวนั้นก็เจ้าของคนเดียวกันอีกอะ
ลองดิ
ไม่อยู่พอกัน
ไม่ไม่คือเช้ามาทักมาพี่เดียวผมมาทำไมอ่ะ
ลองดิ ทีมงาน
โอ้
อันนี้แก๊ง
นักขุดเจาะแร่โอ้ยมึงนั่งขวัญหน้าชนกันด้วย
โหเฮีย โอ้ โหเฮีย
โอ้ my
ขุดเสร็จแล้ว
ไอ้เฮีย มันทำเพื่ออะไรวะเอ้ยมันมันได้เลยอ่ะ
god ไม่รู้ว่ามันขุดอะไรก็ไม่รู้
หินแดงมั้ง
ขุดไปเพื่ออะไรไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หาหินแดงมั้งงบมีห้าร้อยอะ
มึงมึงว่าจะมีคนอยู่สมมติสมมติถ้ากูเดินเดินไปเดียวทุกคนน่ะมึงว่าจะมีสักคนที่รับเดียวแล้ววะ
ไปไปไอ้นี่ไปเมืองจีนไปเมืองจีน
ถ้ามึงรับ มึงจะให้ คุย
ไอ้ป้านมึงพูดอะไรอ่ะ
เปิดได้ ดีๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่อ่ะ
เอาของให้ เอาของให้เอาของเอาของที่เราเปิดได้เมื่อกี้ ที่มันดีๆหน่อยอ่ะ
มึง
กิจกรรมครับ
มึง
แกงเขาไปว่ากิจกรรมเหมียวเหงาไปก่อนเลยอันแรกไอ้สัส
เออกิจ กิจ กิจกิจกรรมใครใครเดียวให้ของ
เออไอ้เหี้ย
กิจกรรม
รับของ
รับเดียวเว้ยรับเดียวเว้ย
เฮ้ยโอ้โห คนเราอะช่างเถอะเราจะทำดีเพื่อหวังผลดีวะ
ใครรับเดียวกูให้ของเว้ยโอ้ยปิดเร็วอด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 
ปิดการโอ้โหจบแล้วอดอดหมดสิทธิ์
เฮ้ยใครใครรับเดียวกูให้ของเว้ย เฮ้ยกิจกรรมตอนยามดึกไอสัตว์ไม่หลับไม่นอน
ไอ้เหี้ยที่สี่แล้วไอ้สัตว์
เขาก็งงว่าเฮ้ยมันให้กูทำไมวะ ไปไปชนะชนะ
บีห้าบีห้า ไชน่าโอ้โหไอ้เหี้ยตัวไม่มีใครออนหรอกโอ้
เฮ้ยโอ้โหมึงดูทู่ก็มึงดูดิเนี่ยเห็นเปล่า
อาชนะมึงมึงมึงหาเลยไม่มีคนออนแน่นอนรับประกันเลย
เฮ้ยก็แลกเปลี่ยน
เฮ้ย
จีนตกปลา
กับผู้อื่นอยู่
มีลุ้นมีลุ้นไอ้นี่ไอ้นี่มีลุ้น
มีลุ้นกูว่าเนี่ยไม่นอนแน่ละสองคนเนี้ยมัน
เฮ้ยโอโอไอโอมีคนชิปมา
ฮะ เอา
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 ใคร
เขาเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรอะ
เอาเหี้ยอะไรวะ
เขาเอาอะไรอ่ะ
เราเราพิมพ์อะไรวะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราบอกทุกคนแล้วเหรอว่าเราจะแจกของเราไม่ได้บอกเลยนะอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกใครเลย
แล้วเอาเอาคือเอาอะไร เอา
ปึ๊บ
อ๋อเขามาเอาหรือเอา
ปึ๊บปึ๊บเขาเรียกว่ากิจกรรมยามดึก รับใครใครรับเดลเอาของ
เฮ้ยมีคนเดินโอ้มันเดินคนคนเดินข้างบนอะโล่โล่เดินเฮ้ยคนนี้เดินคนนี้เดิน โอ้
ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้
เสียดายอะ
กดร้านอยู่มี
แจกอ๋อแจกของไงเฮ้ยมันรู้อ่ะมันรู้ว่าแจกของว่ะรายการว่ะ
แจกของไง ไร้กาดวะอีอี
รายการว่ะโอ้
คนที่ได้เมื่อกี้หรือเปล่า
ใครรับ ใครรับเดี๋ยวใช่ใช่คนที่ได้ของเมื่อกี้นี่ไง
นี่มันรายการเกินไม่เอาหรอก นี่คนเดินเห็นไหมเมื่อกี้ไอ้โล่ฟลองอ่ะ
มึงถ้าคนเดินมันก็แปลว่าเขาอยู่ไงเราก็แบบ
ใช่ก็เขาอยู่ไงมันก็ไปแจกคือไอ้สัตว์ใครมันจะไม่อยู่อ่ะเอ้ยใครจะอยู่วะตอนเนี้ย เอาหายเลยโอจบจบจัด
ไปไหนแล้วไม่รู้
เออเดินเดินเฮ้ยมันเดินแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวเมื่อกี้ ยูสมิธที่เหี้ย
เขาเดินไปไหนอ่ะเดี๋ยวกูขอดูหน่อยดิอุ้ยโอ้โหมีมีคนอยู่บ้านเลย
ลงดันสายลงดัน
โอ้โหเฮ้ยแชมป์เท่เกิน
ปึ๊บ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 
นี่กิจกรรมอะไรแบบ
ปึ๊บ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 
กิจเกียร์อะไรเนี่ย
ปึ๊บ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  เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง
เออโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าโอ้
อย่า
จบละ
ไอ้ปั้น
เฮียไม่ขายต่อหน้า
ไอ้เหี้ย
โคตรพลาดเลยว่ะ
กำลังจะแจกของ
เฮ้ย มึงว่าถ้ามึงตั้งของบาทเดียวอ่ะมันจะมีคนเอาวะอยู่บีหนึ่งอ่ะ ข้างหน้า
มึงว่าใครจะเดินมาก่อนมึงว่าใครมันจะเดินมาอ่ะมึงดูดิแบบนันนิ่งกันทุกคนเลยมึงตั้งมึงต้องตั้งกี่กี่ชั่วโมงวะ
ก็สมองเลย ไม่ไม่ไม่ บีหนึ่งบีหนึ่งบีบีบี
มีหนึ่งเหรอเดี๋ยวไปดูก่อน
กูว่าแป๊บกูว่าน่าจะดึงนะเพราะมันอย่างน้อยไอ้
ว่าน่าจะเป็น
ไอ้บ้านนี้ก็ไม่ได้นอน
น่าจะเป็นคนเนี้ยดึงคนเดิมนี่
เฮ้ยไม่ใช่ไอโอไม่ใช่ไอคนที่มันชิปมาไม่ใช่คนที่มึงแจกของโอ
ใช่เนี่ยคนเนี้ยชา
ใช่เหรอ
ชื่อเดียวกันเลย
ลอตเนี่ย
เอาเหรอเฮ้ยมึงตั้งตั้ง
กูว่ามึงหลอนแล้วมึงนอนน้อยปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่นอนเลยแต่นอนน้อยก็เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวกูไปเดินดู
ไม่ไม่ต้องต้องตั้งตรงคนเยอะดิ
บ้าตอนนี้มันไม่มีคนเลยนะเว้ยอุ้ยอ๋อกูว่านัก
วีสามมีคนเปล่า
ทีมนักขุดเจาะปะเนี่ยมึงว่า
ไอ้เหี้ยขอโอ้ยใครเฮ้ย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 เมื่อกี้ไม่มีโอ้
อุ้ย อุ้ย
คนละวี
เฮ้ยบีหนึ่งเกตออกเออใช่ใช่ใช่
ก็นักขุดวีสอง
เออแบบ
กูไล่เดียวทุกคนอะกูไล่เดียวทุกคนอะ
กูหลอนแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่มีคนรับเดียวกูเลยปัง แม่งเขาออนตัวทิ้งไว้ทำไมกันวะเขาไม่รับเดียวกูจะแจกของเลย
ชิด เออคนนี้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 
กดสล็อตอยู่
ก่อนสลัดอยู่
ว่าว่าว่าคนนี้ว่าคนนี้อยู่ว่าคนนี้อยู่
อ้า
ว้า อ่าอ่าของจริง
ครับว่ะเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วไอโอก่อนเขาจะกดต่อไอ้สัส
เอาหนึ่ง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  เอาไว้ครับผมให้ครับ
มันไม่เอาผมว่าเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยอ้า
สล็อตนี่คือเก็บได้สองร้อยไงต้องเอาอยู่แล้ว อย่างไรก็แบบสนับสนุนได้
เปิดไข่ไปแจกตอนตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบ สี่สิบเก้าใช่ปะ ตีสามสี่สิบเก้า
เออ
แม่งเอ้ยกูบอกเลยว่ายังจะมีคนรับของอีกนะ เห็นปะ ของจริงเกินกูว่าก็ถือว่าเราเราเปิดแจกสองคนใช่ปะเห็นปะคนนี้คนนี้ได้ไปหนึ่งแล้วก็ขอบคุณครับว่ะเขาขอบคุณครับว่ะ
เซิร์ฟมัน
ครับ
เฮ้ยเอาหมูอ่ะไปเขาเอาหมูอ่ะไปเขาโอ้กูสาวขอบคุณน่ะ
อ๋อเอาแบบ
เออเนี่ยเออคือเขาคนดีโอเราต้องสม
มึง มึงมึงเกรียนไปเปล่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เขา
ไอ้เหี้ยเหมียวเหงาโอเหมียวเหงามันก็มีหัวใจนะไหม เรามีเหมียวเหงากี่อันวะโอ
อ๋อ ไอ้โคตรเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เออเนี่ยของดี
ของดีของดี
ไอ้เหี้ยแม่งเอาอ่ะ ของดีสุด เฮ้ยเหี้ยปัญหามึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลกูกูขำ
ไอ้เหี้ยแม่งรั่วจัดไอ้สัส โอ้ยคนปิดซิปแม่งพลาดไปเลย
กูบอกเลยว่าอดกูบอกเลยว่าอดคนอื่นไปนะ
เช้าเช้ามานะเช้ามาคนทักเพจมา
ใช่พี่ครับ
ทักเพจมาพี่พี่เดี๋ยวว่าทำไมครับ
เดี๋ยวทำเหี้ยอะไรพี่
พี่เดียว ไอ้เหี้ยควันหลงเลยนะควันหลงกิจกรรมไหมอะ
เชื่อกูจะรั่วว่ะก็ถือว่าใครที่รับเดียวก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ
โอ้ เฮ้ยโอ้โอ้
อ๋อไลฟ์ในเฟซแน่เลยผมติดตามอยู่ครับกลับมาเล่นเพราะเราเลย
อะไรอะ
love love เย้
เฮ้
เย้
เรตเช็คเรตติ้งไอ้สัส
เย้ ขอบคุณนะครับ คืนนี้ ฝันดีนะครับ เย็ดกี้
เย็ดพี่เกินไปว่ะ
เย็ดกี้ฟัน
ผู้โชคดี
เขาเรียกว่าเรียกเรตติ้งเรียกเรตติ้ง
ไอ้เหี้ยผู้โชคดี
ผู้โชคดีผู้โชคดีผู้โชคดีว้าไม่มีใครได้เลยตรงนี้
เฮ้ย ว่างว่างว่างไหลดวก
<laughs> ต้องถามว่ามีใครยังไม่หลับดีกว่าไหมไอ้สัตว์
<laughs> ฝันดีครับ
เฮ้ยถามลองลองถามคุยดิทำไมยังไม่นอนอะทำอะไรอยู่
อ่าทำไมทำไมยังไม่นอนทำอะไรอยู่ครับ
เออ เอาเฮียมาแนวชวนคุยแล้วไอ้สัตว์
เขาบอกว่ามึงตัวปลอมปะเนี่ยเฮ้ยมีคนส่องชาลอต
มึงไม่ เฮีย
เขาบอกว่ากูจะนอนก็ตอนมึงบอกฝันดีนี่แหละเขาบอกอย่างเงี้ย
เฮีย
คือตอนนี้กูแบบเหมือนเด็กโปกมากอะไอ้ปั้นมึงดูดีกูเหมือนเด็กโปกจัดๆอะ
เอ้ยเฮีย เอ้ย มึง มึงมันมีคำหนึ่งเว้ย คือเรายิ่งโตขึ้นอ่ะหัวใจเราต้องยิ่งเด็กลงเว้ยแต่ว่า
ใช่
ใช่คือคือความสุขอ่ะมันหาได้ง่ายๆเว้ย
ปั้น สิ่งที่กูสนใจคืออันนี้ไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยที่มึงที่มึงมีอยู่มันก็โอเคแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เพิ่งเลิกงานมาครับเลยมากดเกมก่อนนอนครับ
เฮ้ย ที่มีอายุเหรอ
เฮียเขามีอายุแน่เลย
โอ้ อายุศูนย์วะ กี่กี่ขวบวะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แต่กูจะตอบไงดีได้ปั้น
อ่าพี่อายุเท่าไหร่ครับเอ้ยไม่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 เนียนหรอกโอ
กูอย่าไปถามอย่าไปถามไอ้เหี้ยมันมันไม่ไม่ดี
จะ มันไม่คือมันไม่คือ มันบอยอย่างนะ
ก็บอกว่าเขาฝันดีแล้วกันเราจะได้ไปนอนด้วยเนี่ยจะตีสี่แล้ว ฝัน
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้เลยแต่มึงตื่นหกโมงใช่ไหมโอ้ยฮะ
นะครับ เออ โอเคโอเคแล้วก็ถือว่า
เอ้ยอิซาเบลล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 อิซาเบลล่ายังมีสล็อตอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยอิ อิสราเอลว่ากูว่า auto slot
เฮ้ยโออิซาเบลล่าเพื่อนรักมึงไงโอ
โอ้ยกูตามล่าหาตัวแป๊บนึงกูไปตามล่าหาตัวอิซาเบลล่า
วีสองวีสอง
ไม่ได้นอนหรอกไอ้เหี้ยวันเนี้ย
อ้า เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมึงมีอะไรให้เขาวะ
เขาจะด่ากูเปล่าวะมาเดลเขาตึ๊ก
เปิดค้างไว้หรือเปล่า
เหี้ยเดือนหนีได้ไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่รับเดียวอ่ะไปแล้วก็ไม่ยกเลิกเลยอ่ะ
นอนแล้วนอนแล้วเขานอนแล้ว
นอนก็เหี้ยแล้วโอเมื่อกี้อะ
บ้าเขากดอันนี้ไว้ไง
ไม่มันกดออโต้
auto ไว้
เอ้า ออโต้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้เซิร์ฟนี้ได้
<laughs>
เหี้ยแม่งกูลืมว่ะ
ก็แค่นั้นเพื่อนโอเคเอาเป็นว่าเรานอนกันดีกว่าหาหลับหานอนเถอะแม่งหาทำอะไรแบบนี้ ก็ถือว่ายินดีกับผู้โชคดีแล้วกันพวกเราวันนี้แล้วก็นอนดีกว่า
ไอ้เหี้ย โชคดีก็เหี้ยอะไร ขยันรู้อะไรเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย